เดินเดินนิ่มนะครับ สังเกตแท็กยางครับสภาพดีมาก แท็กยางนี่สองเส้นนี้แพงกว่าแท็กเหล็กอีกนะครับ ใครได้ไปคือใช้ต่อยาวๆเลยครับแท็กยางเนี่ย แท็กยางใหม่มาก คันนี้ นะครับ ราชาแบคโฮครับวันนี้ผมพามาดูรถขุดญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยครับพี่ๆหาหาอยู่นะครับเก็บงานเรียบร้อยคันนี้สภาพดีมากครับแท็กยางสวยมาก boom arm ยาวคันนี้เป็นโกเบโก้ครับ SK ศูนย์สองเจ็ดนะครับนี่ครับได้ที่หิ้วจากญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็บุ้งกี่ครับหน้าไม่กว้างมากครับประมาณสามสิบเซนครับนี่ไปขุดร่องสวนขุดอะไรอย่างนี้สบายมากช่วงล่างนะครับแท็กยางสภาพใหม่นะครับสองเส้นคือใหม่เลยนะครับแพงด้วยนะครับนี่ครับพ่นกันสนิมโจตันให้อย่างดีนะครับใบมีดสวยนะครับนี่ สวยๆเลยเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับคันนี้โกเบลโก้นะครับรุ่นใหม่นะครับสวิงคอได้นะครับแล้วก็ มีเดินช้าเดินเร็วเต่ากระต่ายนะครับเข็มชั่วโมงอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงเอง นะครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลย ดูครับรอบเดินเบาครับนี่ครับใบมีดแรงนะครับ boom arm ค่อนข้างยาวครับสูงด้วยครับคันนี้ นี่ครับไปยกเสาเข็มสบายนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถขุดเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับขับง่ายๆบูชสลักแน่นนะครับเก็บให้แล้วนะครับซีลเปลี่ยนให้แล้วนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันตัวเดินเปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยวเรามาดูความไวกันหน่อยครับ นี่นะครับ น่าจะไวได้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับนี่ครับ เครื่องไปได้อีกนิดนึงครับ แต่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับนะครับกับรถขุดนะครับเอาไว้ทำงานเนี่ยครับ นี่ครับแค่นี้ใช้ในสวนดูแลง่ายครับรุ่นนี้ไม่กลัวหนูไม่กลัวฝนนะครับใช้ต่อได้ยาวๆนะครับเป็นตระกูลทนครับตระกูลนี้ นี่ครับ ตระกูลทนมากนะครับ ขับง่ายๆไปตามมือเลยนะครับ มือใหม่ๆนี่ผมเชียร์นะครับตระกูลพวกนี้ครับไม่มีไฟฟ้าครับ สตาร์ทกี่ทีก็ไว้ใจได้ครับเนี่ยนี่ผมขับง่ายๆเลย นะครับขับง่ายๆครับ นี่ครับสามารถสวิงคอได้นะครับเอวแน่นดีนะครับคันนี้ นี่ครับสวิงคอนี่ครับซ้ายขวา นะครับ ฟังก์ชันเยอะครับเอาไปใช้ในสวนนี่ครับสบาย นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวเดินกันหน่อยครับคันนี้ นี่ครับตัวเดินเดินนิ่มนะครับสังเกตแท็กยางครับสภาพดีมากแท็กยางนี่สองเส้นนี้แพงกว่าแท็กเหล็กอีกนะครับ ใครได้ไปคือใช้ต่อยาวๆเลยครับแท็กยางเนี่ย แท็กยางใหม่มาก คันนี้ นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมีเตากระต่ายด้วยครับเนี่ย นะครับนี่ครับพอกดปุ๊บเดินไวนะครับ นี่ รถค่อนข้างดีครับสมบูรณ์มากคันนี้นะครับเนี่ยเต่ากระต่ายใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม พาดูเครื่องนิดนึงนะครับนี่ แรงกำลังวังชาดีมากคันนี้นะครับปล่อยนิ่มๆเลย โอเคคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับปูนแตกครับเรื่องความแรงไม่ต้องกลัว นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องหน่อยนะครับมาให้ดูเครื่องหน่อย นี่ครับ boom arm สวยครับไม่มีร้าวครับนี่รถสภาพดีนะครับ สวยครับ หลังคานะครับหลังคาเหล็กนะครับ body กลมนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับได้เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ของเครื่องยันม่านะครับนี่เครื่องแห้งๆหม้อน้ำแห้งครับปั๊มแห้งๆนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ สภาพดีมากครับฝากไว้ด้วยครับ ราคาคันนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะผมให้ดูอีกทีนะครับสภาพดีครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยครับลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยครับ body เป็นเหล็กฝากด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยนะครับนึกถึงรถญี่ปุ่นครับนึกถึงร้านราชาแบ็คโฮนะครับขอบคุณครับ